โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ผมอยู่ที่ย่านซึกิจินะครับ ซึ่ง เป็นย่านที่ อยู่ใน โตเกียวนะครับแล้วก็ลงรถมาแล้วเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปที่ ตลาดปลานะฮะซึ่งเขาบอกว่าจริงๆตลาดไม่มีแล้วแต่ว่าเขายังมีร้านขาย ปลาดิบอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไป โซยอาหารเช้า มื้อแรกที่โตเกียวในวันนี้ฮะ พูดถึงตลาดก็มาเลยเห็นไหมโบชัวนะฮะว่าเป็น market นะ มีพ่อค้าป่าคนที่ขายมาโฆษณานะตรงนี้พอดีเลยนะโชคดีนะเนี่ย นี่ไง อ๋อ นี่เห็นป่ะเขาอยู่ข้างหลังเนี่ย คนนี้เลยนะฮะ คนเยอะฮะ ต่างจาก นาโกย่ามากเลย ปลาเราอยู่ที่ ย่านนี้แล้วที่มีเป็นตลาดนะ ของกินนะ ถึงว่าทำไมเขาถึงมีโบชัวนะฮะไปขายว่าร้านเขานะอยู่ตรงนี้นะคุณต้องตามไปเขาเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่รู้ว่าเราจะไปซอยไหนร้านที่พี่คนนั้นที่เขามาให้อะ เราจะไปกินร้านอื่นก็ได้อย่าเพิ่งไปซีเรียส อันนี้เป็นขนมหนึ่งที่เป็น คนชอบกินนะคือพวกสตรอเบอรี่นะแล้วก็ พวกนะครับ พวกอะไรหวานๆโมจิใช่ไหมปะ โอ้โหคึกคักมากนะตลาดปลาที่นี่นะ โอ้โห ต้องลากยาวขนาดนั้นเลยไหม ท่านผู้ชม โคตรหอมเลย หอมมาก โอ้ นี่คือแถวนะฮะ นี่ยืนไม่ได้ยืนต่อแถว จริงฮะเราสังเกตนะไปในเมืองเนี่ยเขาจะมีความเป็นระเบียบนะตามถนนหนทางเขาจะไม่ให้แบบ มายืนกินหรืออะไรมาวางอย่างนี้นี่แต่นี่แบบ คำว่าตลาดนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคผมอยู่ในตลาดนะฮะตลาดปลานะครับของเมือง นี้นะฮะ Tokyo แล้วก็ คือตอนแรกมาหิวมากครับอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วตอนนี้เริ่มโอ้โห คนเนืองแน่นเลยนะฮะ ไม่รู้มาจากไหนใหญ่หมดทั้ง นักท่องเที่ยวนะฮะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมันก็อารมณ์แบบ ยืนกินด้วยนะ อันนี้ร้านอะไรปลาไหล หอมคิดถึงพี่จุ๋มเลยแต่ก็หอมเนื้อเหมือนกันนะ นี่สิ ปลาไหลนี่ค่อนข้างแพงนะราคาก็ใช้ได้นะครับ ไป ปลาไหลใช่ไหม
ที่ตลาดซึกิจิแห่งนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขามีการประมูลปลานะฮะ แต่ปัจจุบันตอนนี้เขาย้ายไปที่อื่นแล้วนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังมาท่องเที่ยวอยู่เหมือนเดิมครับ
โอเคกว่าจะบุกเข้ามาได้ผมตามรถ นำทางผมคันนี้ดีกว่าแน่นอน นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งร้านใช่ไหม คนก็มานั่งกิน เพราะว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยอันนี้ก็เป็นร้านซูชิฮะ3 ชิ้น 1,000 เยน นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นไข่เม่น ไข่หอยเม่นนะฮะนี่ของซีวิเนียของ ที่นี่ไม่แพงนะ200 400เอาไปมันจะแตกไหมเนี่ยนี่อันนี้บัวชัวของร้านเขา แล้วก็มีอะไรเนี่ยหอย นี่ไงหอยนางรม หอยนางรมนะฮะ สดสด ผมเห็นปูธนบะอยู่ข้างในเห็นป่ะ ว้าว หอยนางรมนะครับหอยนางรมหน้าร้าน โอ้ตลาด คนเยอะจริงๆครับ คนแน่นมากดูดิ ผมเดินไปเรื่อยๆนะ ยังเสด็จไปอยู่ร้านไหนก็ไม่ได้ คือไม่ใช่คนมาซื้อมาทำกับข้าวนะท่านผู้ชมส่วนใหญ่คนมากิน นะครับเขามากิน แต่งตัวมากินทั้งนั้น นะครับนี่มาแค่ตอกเดียว โอ้โห ตอนจากนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้เริ่ม หายหิวขึ้นมาเลย คนเยอะเกิน เรามายืนต่อคิวร้านนี้แล้วกันนะฮะถ้าไม่ต่อคงไม่ได้กิน แล้วก็ไปแอบดูชาวบ้านเขากินกัน เห็นปะ เขาก็อารมณ์ว่ามันจะมี หลังคานะฮะแล้วเขาก็จะสั่งมานะฮะ เจ้านี้น่าจะเป็น สั่งหอยมานะครับสั่งกุ้งมานะ คนนั้นสั่งปูอะกินเสร็จแล้วก็ไปเนี่ยรอบๆข้างตัวผมเห็นป่ะ โอ้โห มันก็อย่างที่บอกคือตลาดที่มันแน่นๆคนเนืองแน่นแต่มาเพื่ออะไรมาเพื่อกินนะ เดี๋ยวเราก็ต้องเล็งเมนูไว้ก่อนว่าเราจะกินอะไรนะ แต่อารมณ์ผมเนี่ยหิวมาก กินได้ทั้งร้านเลย โอ้ เห็นว่าพอครัวเผา อันนั้นจะเป็นหอย โอเคเมื่อกี้เจรจากับเจ๊ที่เขาเดินมานะเขาก็มาถามว่ามีใครอยากกินเป็นบาร์บีคิวคือแบบเมื่อกี้นะฮะที่พ่นไฟนะครับหรือว่าจะกินแบบเป็นข้าวด้งผมก็เลยว่าหิวขนาดนี้ต้องข้าวด้งนะฮะสองอ่ะเขาเรียกผมแล้วมานะฮะ โอเค thank you เนี่ย ไปใส่ข้าวด้งกันดีกว่าก่อนนะฮะเพราะหิวมากเขาให้2โต๊ะ น่าจะเป็นโต๊ะในสุดทรู โอเค yes โอเคเราได้เมนูแล้วนะฮะ ทีมงานเราหิวกันมากนะวันนี้ แต่ละคนก็แวะไปนะฮะหลายร้าน โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอเคได้มาแล้วฮะดูหน้าตาซะก่อนว้าวว้าว ว้าว นะฮะตรงนี้ก็จะมี ทูน่านะฮะ ปลาหางเหลืองนะมีหอยเม่นนะครับมีไข่ปลาแซลมอนนะครับ มีไข่มีขิงมีอะไรประมาณนี้เป็นข้าวด้งนะฮะ หน้าตาน่ารับประทานมากนะฮะชามนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งแล้วก็อันนี้นะฮะที่เป็นหอยนะครับแล้วก็นี่ก็หอยนางรมนะฮะ โอ้โห ปลาปากไอ้เฉยแล้ววันนี้นะฮะเดี๋ยวตลอนชิมเฉยๆวันนี้นะเดี๋ยวจะลองดูนะ จากตลาดปลานะครับที่เมือง Tokyo นะฮะ จัดไป Let's go เลย นี่ นะกินสดๆ เขา เหมือนว่า มันเป็นรสชาติของ ไม่อะไร หอมอ่ะ มันใส่เนยไปหน่อย นะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เห็นเขาเผาอยู่ข้างหน้านะรสชาติดีมากเลย เค็ม มันเกลือเยอะ
ที่ตลาดซึกิจิแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ และก็เล่ากันว่าคือตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยจะมีการประมูลปลานะฮะส่งออกนะครับหรืออาหารทะเลเนี่ยนะมากกว่า 4,000 ตันต่อวันเลยนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นตลาดที่คึกคักมากเลยนะครับโดยที่ส่วนที่ยังเหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับก็จะมีการ ค้าขายนะครับ อาหารทะเลนะครับเป็นวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่นนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเป็นถึงเป็นพันล้านเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีนักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาต่อวันเนี่ยเป็นหมื่นคนเลยนะครับ ซึ่งตลาดแห่งนี้นะฮะเปิดตั้งแต่ตอน 5 นาฬิกานะครับหรือตี 5บ้านเรานะจนถึง 14 นาฬิกานะครับใครสนใจก็แวะมาตลอดชิมดูครับ